ไม่
เต้นบีบอยหน่อย
เว้ยเล่นไม่เป็นเล่นเป็นได้แล้ว พอแล้ว
เสือ
ใช้มือหน่อย
เอาก่อน
ไม่เอา
โอ้ย
เอาโทรศัพท์อยู่ไหนวะ ส่วนใหญ่ร้านสักพวกนี้ไม่ตาม
ไป
พี่เราจะเอาเหมือนกันเหรอ เปล่า
อาชาจะสักเหรอ
ไม่สัก
ไม่
เดี๋ยวถึงสามมีรอยสักเยอะเลย
หน่อย
ตอนเริ่มสร้างตัวละครใช่ไหม
ไม่เลิกสิ่งร้าย ทุกอย่าง
ไม่ไหว รู้เลย ฝันไม่ได้แน่นอน มีคนไหม
โอ้โหกระดูกนะ
ที่เคย ลงเอยกันด้วยดี
ต้องใช้ความรุนแรง
ได้ไหม
โอ้เป็นปีแล้ว
ลงเอยกันด้วยดี ลงเอยกันด้วยดี
จะมาเตยพอแล้วให้มันติดกันให้มันติดกันให้มันติดกัน
จะล้มเกินไปไหม
ให้มันติดกัน ขาพี่พยายามติดฟันมากเลย
เตะบอล
ว้าขาโคตรใหญ่
เอาไปบ้างเลย เออให้บ้างดิ
ตอนแรกแม่บอกจะไปเตะบอลเยอะเดี๋ยวขาใหญ่ไม่เชื่อ
เราเตะบอลเยอะเตะขาใหญ่
ไม่เลย ทำไม
นับหัวใจ สักหน่อย
โอ้ฟังไปฟังมาจะติดสำเนียง
ไม่เจ็บขาอยู่เจ็บตรงหลัง เส้นเหรอ เรื่องตายอย่าว่ากันนะ อโหสิกรรมให้กันด้วย
โอ้โห
เสียงพี่เขาแหลมนะ
และให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม
ตับแตกเข้ามา เดี๋ยวพูดกันนะ
เอ็ม
เรียนตรงไหนตรงไหน
ฮะ
เรียนตรงไหน
ไม่เลียเหยียบเลย
อ้าว
ไม่รู้เส้นไม่รู้อะไร ถือเส้น
เหยียบเอามันใช่ไหมเนี่ย
ถ้าถือเส้นดำอ่ะ
เออ
แตกเลย
ปาก
หัวเอาไปหัวช่วย
แปะ
ก็จะรับ
เหยียบไปดังกรอบเนี่ยโอ้
บัว
ครับ
อยากทำเพลงแบบนักดนตรียอมรับ
Kacha จะเอาถ้าจะออกอัลบั้มออกอัลบั้มแนวไหน
ลูกทุ่ง
ฮะ
ลูกทุ่ง
เวอร์
รวยดี
แล้วก็เจาะลูกทุ่ง
ทำดีเลเตอร์
เผื่อดังๆจะได้รวย
เอาด้วย เอาลูกทุ่งหมด
ๆก็ไปสากลดีกว่า
สากล
เก๋า
ก็ โอ้โหเดี่ยวขนาดนี้เดียวพอเลย
ที่ออกคล้ายๆแนวสกอร์เปียน
เฟรม จะออกอัลบั้มแบบไหนจะออกเพลงแบบไหน
อินดี้ครับ
อินดี้เหรออ๋ออินดี้เหรอ
ผมทำตามใจตัวเอง ผมไม่เน้นขายมันโดนเลย
ถึงไรออก
ถึงเลยออกได้
ถึงไรออกแล้ว
สุดเคสเลตเลย โปรดิวเซอร์ทำหน้า ผมไม่เน้นขายครับ จะเอามาทำไมเนี่ย
ไหนมึงขายมาแบบเท่ๆ มันสีหาย
อ๋อ มันถ้วยบอลโลก
เออ อันผิดเตะฟุตบอลนะ เสียงก็สูงเลย
เหยียบมือ
เล่นจะร้องเสียงไง ธรรมดาเกิน
เสียถึงน้ำตา เตรียมต้องหาช่องเสียงให้ได้
ร้องตามคอร้องไม่ได้
I sit down around town with the girl I love
ได้เหมือนกัน
Get you.
นี่ก็ได้อยู่นะ
ได้แค่ตัว U พี่กับตัว E กับตัว U ตัว R ไม่เคยได้ ไม่ออกตัว R
เอาสมบูรณ์ไหม เย้แต่นี้
R ไม่ได้ R ไม่เคยได้
อะไรนะ
นี้มาเป็นคลื่น
ช่องไม่เจอ
และผู้ชนะเลิศ คือ ทีมไทยครับเอาไปเลยครับบอลโลกถ้วยบอลโลก
มีสองถ้วยครับ
มีสองถ้วยครับเป็นแชมป์สองสมัยแล้ว
แล้ว
ต่อมา ด่านที่สอง
คนที่ดัง
มีท่าเรื่องคันนี้ด้วยเหรอ
มีอาร์ตพอตัว
อาตัวพ่อ
เข็มเทียบไทยนะ ไปเยอะ เดี๋ยวจะมาหาค้าพี่
ฮะ
ผมไม่อยากให้ล้างเลย
ไม่ได้ครับ
เก็บไว้นะครับสบู่นะเอา
เขาข้าวเลย
เฮ้ยข้าวที่ถูก ข้าวในตู้เลย เก็บไว้เอาไว้
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเจต้องหาแอลกอฮอล์ให้พี่
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์อะไรพี่
กดล้างมือ
เอากี่ดีกรี
80
40ก็พอละ
เว้ย รวงข้าวนะเฮ้ย
เฮ้ยถือว่า
เลยนะ
รวงข้าว
ข้าวเหนียวหรือเปล่า
แต่ตอนนี้เราทำของโคตรของยังยา
เนี่ยเขาโอ๊ต
โคตร 40ตาข้าวโอ๊ต แต่ตาลงข้าวโอ๊ต
อะไรไม่รู้จัก
เคยกินข้าวหลามป่ะข้าวหลาม
พี่จะจับ
ข้าวหลาม ที่มันเป็นข้าวอ่ะ
พี่จะเล่าไงข้าวโพดให้มันตลก เขาว่า ข้าวโพด ตอนเพื่อนผมเล่านะผม ท้องแข็งอ่ะ
เหมือน ถ้าเราว่าไปเอา
เข้าบอสเข้าบอส
พี่เคยฟังไหม
พูด
ยายเขาขายข้าว ขายข้าวข้าวหลามก็อะไรหลายๆอย่าง แบบหลายๆข้าวไง เขาขายตามตลาดนัดเนี่ยแหละแล้วเขา ก็ขายแบบเขาจะต้องพูดเขาบอเขาว่าจ้าเขาบอ จะซุ่มเด็กวัยรุ่นเดินมาข้าวโพด ตอนนั้นผมได้ยินไม่รู้มันเล่าไงเพื่อนผม ฮาแบบ
เพลงลืมเลย
ลืมอัดจุดเอียงไป
ลืมจุดอะไรสักอย่างไปนี่แหละ
มันมีอยู่ดิ
เขาบอเขาบอเขาโพด เนี่ย
คุณขำทำไมวะ
ข้าวโพด
เยอะ
ว่าเขาโพด
ผมรู้ผมเข้าใจ
ข้าวโพด
เข้าไหมเข้าไหมเข้าโลด
แล้วเขา
อย่า
ไม่รู้ว่ายังไงมันตลกมากเลยตอนนั้น
บอกโอ้
แม้ว่าวันนี้ มันจะโหดร้าย
มันช่างโหด
มันช่างโหดร้าย
มันช่างโหด
I see you down round town with the girl I love.
ขนาดเพลงเร็วยังทำให้มันช้า
ด้วยได้
I see you drive round town with
I see you drive round town with the girl I love that I like forget you.
I see you drive round town with the girl I love.
อยู่ที่ใจกลางอยู่ที่กลางใจ
ช่วงนี้
อยู่ที่กลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ร้าว ร้าว ใช้เสียงนี้บ่อยแล้ว
ไม่ไม่
เหรอ
ไม่
อย่า
เบาอย่าง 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 ไม่ได้เลย ดู rakowen ดีกว่าอยู่ แล้วชุดตอนที่ใส่เข้ามาในบ้านนี่ชุดของพี่เองป่ะ เอาแล้วพี่ใส่ชุดอะไรมา ไม่ตอนแรกพี่ใส่ชุดอะไรมา
ขอทีเด้อ
เออตอนแรกพี่ใส่ชุดอะไรมา เออตอนแรกพี่ใส่ชุดอะไรมา
แต่ธรรมดาคือสอบ
ใส่
แกมา
มีเสื้อยืดธรรมดา นะ เขาไม่ใส่เข้ามา ฮะ
เมื่อเรียน
สปอนเซอร์
ชุดอะไรมาคนอะไรนะ ไม่เป็นไร เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มนะ ตีปาก
ป้ายกำลัง
เหมือนทุกคนมองข้ามผลงานศิลปะดีๆของผมไป
มันเป็นแปดแปด
โอ้ พี่ลองที่ขานะ
ลุยลุยลึกซึ้งอ่ะ
บอก
ก้น
อาจจะก้นเลย ไม่ลึกซึ้งไม่เข้าใจ
ก็หลับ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 นอนหลับนอน
พรุ่งนี้วันอังคารเลิกเร็ว
ต้องเนื้ออะไร โอเค
พรุ่งนี้วันอังคารเลิก
ผมก้มหน้าทำเสียงหลบได้แล้ว
หาอะไรมากัดไว้อ่ะไม่กัด
ครับ
ให้ข้ามให้กัด
ไม่ได้แล้ว
นอน
ได้นิดนึงอ่ะก้มหน้าทำเสียงหลบได้แล้วว่าใจ คนละช่อง
เฮ้ย ยืดขาตรงยืดขาตรงเลย กดเว้ย แล้วถ้าเจ็บเราก็ต้องร้องออกมา ร้องออกมาร้องออกมา นี่อย่างนั้นดิงอดิ ลองดูลองดูลองทำลองทำลองมากดลองมากดจะทำให้ดูลองมากด
กดเลย
มากดมาก่อนเนี่ยจะทำให้ดูทำไง กดจากข้างบนกดจากข้างบน